สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย หรือ สสอค สสอค สวัสดิการของคนสหกรณ์เอื้ออาทรและห่วงใย
เกิด แก่ เจ็บ ตาย คือสิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิต คือสัจธรรมของชีวิตที่ไม่มีใครหนีพ้นไปได้ การจากไปของพ่อหรือแม่ นอกจากจะเป็นเรื่องเศร้าของทุกคนในครอบครัว เพราะต้องสูญเสียคนที่รักอย่างกระทันหันแล้ว ยังเป็นภาระที่หนักอึ้งสำหรับทุกคนในครอบครัวที่ยังคงต้องใช้ชีวิตต่อไป เพราะต้องใช้เงินค่าใช้จ่ายในพิธีและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ตามมาอีกมากมาย ไม่นับถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆในชีวิตประจำวัน ที่ทุกคนในครอบครัวยังคงต้องใช้ชีวิตกันต่อไป คงจะดีไม่น้อย ถ้าคุณได้เตรียมหลักประกันไว้ให้ครอบครัว เพื่อแบ่งเบาค่าใช้จ่ายกับภาระที่ไม่คาดคิดเหล่านั้นได้บ้าง การฌาปนกิจสงเคราะห์ หรือการสมัครเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ ช่วยคุณได้
การฌาปนกิจสงเคราะห์ คือกิจการที่บุคคลหลายคนตกลงเข้าร่วมกัน เพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการจัดการศพ หรือการจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่ตกลงร่วมกันนั้นถึงแก่ความตาย และมิได้ประสงค์จะหากำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกัน สสอค เกิดขึ้นจากแนวคิดองค์กรวิชาชีพครู และสหกรณ์ออมทรัพย์ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศ ซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยจำกัด เป็นเจ้าภาพการจัดตั้ง นำโดย ดอกเตอร์ก๊ก ดอนสำราญ นายกสมาคมคนแรก และคณะผู้ก่อตั้ง ยื่นขอจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อนายทะเบียนประจำท้องที่ เทศบาลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลย และจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งแรก ที่โรงแรมริชมอนด์ จังหวัดนนทบุรี เมื่อจัดตั้งสมาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ประกาศรับสมัครสมาชิกไม่จำกัดอายุ จ่ายเงินสงเคราะห์ไม่เกิน หกแสน บาท มีสมาชิกเสียชีวิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ราย จ่ายเงินสงเคราะห์สมาชิกที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งสิ้น เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท สามสิบ สตางค์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาคมก้าวสู่ทศวรรษที่สอง ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสมพล ตันติสันติสม นายกสมาคม และคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หก เจ้าหน้าที่สมาคม และศูนย์ประสานงาน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ศูนย์
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสสอคที่เคารพรักทุกท่าน ท่านครับอีกวาระหนึ่งของการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่จะนำเสนอและสรุปงานในรอบปีบัญชีให้ท่านได้รับทราบ ผมอยากเรียนว่าในรายละเอียดของการ แจ้งท่านทราบนั้นคงมี วาระการประชุม ที่แจ้งท่านทราบอย่างละเอียด ผมเพียงแต่สื่อความเข้าใจกับท่านทั้งหลายว่า กรรมการชุดที่หกที่มีผมนั่งเป็นผู้นำอยู่เนี่ย ท่านครับต้องขอขอบคุณ ศูนย์ประสานงานขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมมือร่วมใจกัน ในการทำในการบริหารงานให้สสอคเนี่ยนำไปสู่ความ มั่นคง และยั่งยืนโดยคำนึงถึงจำนวนสมาชิก สามแสน กว่าคนเป็นหลักขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เราได้ร่วมมือร่วมแรงกันและพัฒนาองค์กรนี้ไป เราจะสืบสาน นะครับสานต่อและก็ก่องานใหม่ให้เกิดความมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปครับขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิก ที่เคารพครับผมดิเรกเนขมานุรักษ์ผู้จัดการสสอค ซึ่งเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่มาครบหนึ่งปีพอดี ซึ่งตรงกับสสอคก็ บริหารกิจการมาครบหนึ่งทศวรรษ สสอคได้มีการบริหารจัดการอย่างธรรมาภิบาล การตัดสินใจในการบริหาร ใช้รูปแบบของคณะกรรมการทั้งคณะ ด้วยแนวคิดที่มี ส่วนร่วมโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ ทำงานเป็นทีมเป็นผู้มีประสบการณ์ในการบริหารสมาคม มุ่งเน้นความมั่นคงของสมาคมและสมาชิกเป็นหลัก ในเรื่องของการบริหารภายใน ในด้านเชิงระบบได้วางระบบการตรวจสอบ ของโปรแกรมของระบบบัญชีการเงิน ของแต่ละฝ่าย โดยเฉพาะการตรวจสอบประจำวันเพื่อความถูกต้องของการเงินกับจำนวนสมาชิก การจ่ายเงินสงเคราะห์การรับเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าเพื่อความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน
ในส่วนของฝ่ายสำนักงาน รับผิดชอบเกี่ยวกับงานบุคลากร งานธุรการ งานพัสดุ และงานประชาสัมพันธ์ เพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล สร้างความเชื่อมั่นให้กับศูนย์ประสานงานและสมาคม นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้มีการปฏิบัติงานได้รวดเร็วและถูกต้อง
ในส่วนงานของฝ่ายบัญชี คืองานตรวจสอบเกี่ยวกับการรับ จ่าย กับฝ่ายการเงินและฝ่ายทะเบียน โดยได้กระทบยอดเงินกับคนให้ตรงกัน เป็นปัจจุบันประจำวัน และมีการปิดงบเดือน โดยมีผู้ตรวจบัญชีเข้าตรวจทุกเดือน แล้วนำเสนอต่อคณะกรรมการดำเนินการทุกครั้ง เมื่อสิ้นปีก็ทำการปิดงบประจำปี โดยมีผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเข้าตรวจสอบ และนำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่จึงขอเรียนให้สมาชิกเชื่อมั่นในระบบการเงินบัญชีของสมาคม ได้ดำเนินการโดยยึดหลักความถูกต้องเป็นหลัก
ฝ่ายการเงินมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการเงินของสมาคมทั้งหมด โดยปฏิบัติตามระเบียบและข้อบังคับ มีการแยกบัญชีเงินสงเคราะห์กับเงินบริหารอย่างชัดเจน และมีการตรวจสอบจำนวนเงินกับจำนวนคน โดยกระทบยอดกับฝ่ายทะเบียนและฝ่ายบัญชี เพื่อความถูกต้องเป็นประจำวัน ทุกวันมีการตรวจสอบจากผู้จัดการ เหรัญญิก และแจ้งให้นายกสมาคมทราบ
ในส่วนของฝ่ายทะเบียนและประมวลผล ได้ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับ มีการจัดทำทะเบียนถาวร สมุดประจำตัวสมาชิก ระบบฐานข้อมูลมีความถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกสสอคทุกท่าน ได้เชื่อมั่นต่อการบริหารจัดการ และการดำเนินงานของสมาคม ซึ่งจะเป็นสวัสดิการของสมาชิกทุกท่าน เพื่อความมั่นคงสืบต่อไปค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สสอค ได้พัฒนาระบบโปรแกรมฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการจัดเก็บข้อมูลสมาชิก ประมวลผล และสืบค้นข้อมูล เมื่อสมาชิกมาสมัคร เจ้าหน้าที่สามารถบันทึกข้อมูลใบสมัครและออกใบเสร็จได้ทันทีหลังรับสิทธิ์แล้ว สมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลผู้รับผลประโยชน์ เงินสงเคราะห์ล่วงหน้าคงเหลือ ตลอดจนข่าวสารประชาสัมพันธ์ของสมาคม ปัจจุบัน สมาคมมีการเพิ่มช่องทางการชำระเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าประจำปี โดยผ่านทางอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง เคาน์เตอร์เซอร์วิส เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกทุกท่าน เมื่อสมาชิกถึงแก่ชีวิต โดยทายาทที่มีชื่อระบุในหนังสือแสดงเจตนาการรับเงินสงเคราะห์ จะได้รับเงินสงเคราะห์ศพจำนวน หกแสน บาท ปัจจุบัน สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย มีสำนักงานตั้งอยู่ที่อาคารสวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ไทย ชั้น สี่ เลขที่ หนึ่งเก้าเก้าทับแปด หมู่ สอง ถนนนครอินทร์ ตำบลบางสีทอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ช่องทางการติดต่อ สอบถาม และการประชาสัมพันธ์สมาคม มีดังนี้ หนึ่ง เบอร์สำนักงานใหญ่ ศูนย์สอง สี่เก้าหก หนึ่งสามสามเจ็ด เบอร์โทรสาร ศูนย์สอง สี่เก้าหก หนึ่งสามสามแปด สอง เว็บไซต์ สาม อีเมล สี่ เฟซบุ๊ก ห้า ไลน์ หก ยูทูบ เจ็ด แอปพลิเคชัน
สสอค สวัสดิการของคนสหกรณ์ เอื้ออาทรและห่วงใย